ครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู ต้นทุเรียนต้นทดลองของเรานะครับ อยู่ที่ร้านสวนสว่างวงษ์สุรินทร์ครับสาย สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับเยื้องๆกับสยามนิสสันสุรินทร์นะครับ พอดีเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้ เราได้ ทำการ ใส่ปุ๋ย8-24-24ครับเตรียม ทำดอกทำลูกครับ ได้ใส่ไปตั้งแต่ วันที่ 28 กันยาที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ วันที่ 19 ตุลาครับก็นับได้ 22 วันพอดีนะครับ ก็จะพาทุกๆคนมาดูผล จากการ ใส่ปุ๋ย8-24-24นะครับว่ามัน จะส่งผลยังไงต่อต้นทุเรียนของเรานะครับเดี๋ยว จะแผนกล้องให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนของเราก็ ใบก็ถือว่าดี ใช้ได้เลยครับรอไปสุดท้ายก็ได้ใส่8-24-24ไปแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ย8-24-24นี้เป็นการบล็อกโครงสร้างใบนะครับ คือลดไนโตรเจนนะครับมันจะทำให้ ใบชุดที่ก่อนที่เราจะเอา ดอก จะทำลูกทำดอกเนี่ยครับมันจะ เล็กสั้นนะครับ มันจะได้ใบที่เล็กสั้นนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนดู นี่ครับดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่ อันนี้ชุดใบก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ชุด ใบสุดท้ายนะครับมันจะ ใบเล็กและสั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ใบก็จะเล็กสั้น นี่ครับดูข้างบนก็ได้ คือเรา ใส่นี้เราจะใส่ตั้งแต่ ช่วง ยอด เริ่มจะเป็นหางปลาทูออกมานะครับ เพื่อบล็อก โครงสร้างใบลดไนโตรเจนนะครับเบรกไนโตรเจนลง เนี่ยครับเพราะว่าใบสุดท้าย ถ้าจะทำดอกทำลูกทุเรียนก็ส่วนมากก็ จะ ไม่ได้ ให้มัน ยาวใหญ่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เกิดการสะสมไนโตรเจนเยอะแล้วมันอาจจะทำให้ใบไหล ยอดไหลง่ายนะครับซึ่งจะ มีผลต่อการ ออกดอกออกลูกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ถ่ายให้ทุกๆคนเห็นชัดเจนว่าใบมันจะ เล็กสั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ เนี่ยครับ มันจะได้ใบที่ มันเล็กมันสั้นนี่ยอดนี้ชัดเจนครับนี่ ก็คือปกติถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บ มันก็จะได้ใบที่ใหญ่ยืดยาวมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่8 24 24ไปแล้ว มันจะทำให้ ในเมื่อก็เนื่องจากไอ้8 24คือไนโตรเจนมันน้อยนะครับ มันก็จะ ทำให้ ยอดมันสั้นเล็กลง อันนี้เป็นการ เตรียมพร้อมทำลูกทำดอกนะครับ ซึ่งปีนี้เราก็ทำใบได้ค่อนข้างดีนะครับ ใบก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ ใบดำ รอแค่เนี้ยครับ ใบสุดท้าย ใบสองใบสุดท้าย ใบที่เรา ดูกันนี่แหละครับ ถ้าใบนี้มัน เพสลาดปุ๊บถ้า นั่นเราก็ทำการพ่นสารแพโค ลิทาโซนนะครับ มันก็จะช่วย ควบคุม การเจริญเติบโตในชั่วขณะนะครับ แล้วจะ ทำให้เกิดการ ออกดอกนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็เป็นต้นทดลองของผมนะครับ ได้ทำการทดลอง ตั้งแต่ทดลองปลูกครับ ทดลองดูแล ฝึกดูแลตั้งแต่ปลูกจากต้นเล็กๆระดับสูงเท่าหัวเข่านะครับ จนเติบโต ครับ ก็เก็บเกี่ยวความรู้ ต่างๆจากต้นนี้แหละครับ แต่ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ศึกษาทดลองเกี่ยวกับการ ทำลูกทำดอกนะครับ ปีที่แล้วก็ทำได้ดอกเต็มต้นอยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงผลอ่อนก็ สู้อากาศร้อนไม่ไหวครับ ปีที่แล้ว อากาศร้อนมากครับ เป็นลมร้อนตีรุนแรง แล้วเราก็ รดน้ำไม่ทันครับ ก็ทำให้ลูกหลุดร่วงไปครับ ปีนี้ก็มาทำการแก้มือใหม่นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆทุกคนก็ติดตามดูครับว่าต้นนี้จะ สามารถออกดอกออกผล ได้กินลูกไหมนะครับ ปีนี้ครับ สวัสดีครับ